พี่น้องวันนี้อากาศดีเด้อ พามาปั่นจักรยานดูสิพี่น้องจ๋า ในสวนบ้านค่อยพี่น้อง นู้นเสียงโบสถ์เห็นไหม เด็กน้อยกำลังเลิกเรียนพี่น้องนี่ ต้นลูกพรมลูกพลัมนี่พี่น้องยังไม่ออกดอกนี่ต้นเชอรี่เนี่ย กำลังเป็นดอกตุ่มๆปุ่มๆพี่น้อง นี่ดอกไม้กำลังขึ้น เห็นไหม เดี๋ยวจะพามาดูดอกไม้ ดูบรรยากาศพี่น้อง เอ้ย เดี๋ยวมันเป็นดอกเยอะๆจะมาถ่ายให้ดูอีกเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้มันยังไม่บานมากเลยนะ มันกำลังแบบว่าอะไรนะ กำลังตุ้มๆพี่น้องอยู่บางหม่องมันบานหมดเลยเด้ดอกแมกโนเลียนี่ มาถ่ายให้ดูทุกปีเลย ข้างล่างก็จะเป็นต้นแอปเปิลพี่น้องตัวนี้ก็จะเป็นต้นแอปเปิล แมกโนเลียสวยจังเลยพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ายินดีต้อนรับสู่อิสานวีซ่าตอนนี้อะไรนะพี่น้องใบไม้ผลิกำลังมาจะเห็นดอกไม้เยอะแยะมากมายอยู่ข้างหลังค่อยพี่น้องเป็นดอกไม้ที่แบบว่าเป็นหัวหัวนะพี่น้องเนาะแล้วก็จะเป็นดอกที่สวยเราไปชมกันดูว่ามีดอกอะไรบ้างไปชมกันเลยจ้า งามมาชมสวน อุ้ยดอกไม้ตรงนั้นสวยมากเลยพี่น้อง
พี่น้องจ๋าในตอนนี้อิสานวีซ่าก็มาตามคำขอของน้องๆหลายๆคนนะพี่น้องเนาะเพราะว่า น้องๆหลายๆคนนี่บอกว่าอยากจะให้มาที่ เบลเยียมแล้วก็จะมาให้ถ่ายภาพดอกไม้สวยๆแบบนี้พี่น้องจ๋าซึ่งเป็นใบไม้ผลิเนี่ยปีนี้ดอกไม้มาเร็วนะพี่น้องเนาะซึ่งดอกไม้ทั้งหมดก็จะเป็นดอกไม้ที่มีหัวอยู่ในดินก็คงจะคล้ายๆกับดอกกระเจียวบานเรานะพี่น้องเนาะก็เรียกได้ว่า ดอกเนี่ยเขาจะเรียกว่าดอกโครเคนนะพี่น้องเนาะซึ่งเป็นดอกไม้ที่ เมื่อแสงแดดขึ้นมาปุ๊บจะบานก่อนเพื่อนเลยพี่น้องจะบานเร็วมากปีนี้เพราะว่าโลกร้อนพี่น้องจ๋าจะบานตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์พี่น้องจ๋าก็เรียกได้ว่าแดดออกปุ๊บคนก็จะมาส่องค่อยนี่แหละพี่น้องก็จะมาส่องดอกไม้ดอกไร่พี่น้องจ๋าสวยงามอย่างเทนเลยพี่น้องเดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆสวนด้วยพี่น้องเด้อว่าจะมีดอกไม้กี่ชนิดกัน
พี่น้องบรรยากาศกลางเมืองนะมีดอกไม้สวยมากพี่น้องดูสิ นี่พี่น้องจ๋า
ก็เรียกได้ว่าเป็นภาพที่ประทับใจพี่น้องจ๋าดอกไม้หลากหลายสีบานอยู่เต็ม พื้นทุ่งหญ้าเต็มไปหมดพี่น้องในเมืองเนี่ยในสวนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสวนอยู่ในเมืองพี่น้องจะมีหลากหลายสีสันสีขาวสีม่วงสีเหลืองสีชมพูนะพี่น้องเนาะมีหลากหลายสีก็เรียกได้ว่า น่าดูน่าชมผู้คนก็จะมาชมแบบนี้พี่น้องแล้วก็จะพามาดูดอกคาเมล่ากันพี่น้องจ๋าดอกคาเมล่านี่บานเร็วมากแล้วก็สีแดงแสดแบบนี้เลยพี่น้องจ๋า
นางงามพอดอกไม้งามพี่น้อง สวยมากเลยดูสิ สีเหมือนแบบว่าพลาสติกเลยนะพี่น้องจ๋าพามาเบิ่งจ้ะ สวยๆเต็มไปหมดเลยพี่น้องดูสิ อุ้ยดอกนี้สวยมากวิมรถนี้สวยมากเลย น้องจ๋าสวยไหม
หลังจากชมดอกคาเมลาแล้วก็พามาดูดอกครอกเกิลอีกนะพี่น้องเนาะโดนแสงแดดเนี่ยจะสวยมากพี่น้องจ๋าค่อยดูค่อยถ่ายยังไงก็ไม่เบื่อพี่น้องก็ต้องมาทุกทีก็บอกว่าจะคิดว่าจะไม่ถ่ายแล้วก็อดใจไม่ไหวพี่น้องมันงามเลยเบิ่งมันเป็นสีที่เวลาที่เขาสะท้อนกับแสงแดดเนี่ยจะสวยงามมากธรรมชาตินี่ รังสรรค์สิ่งที่สวยงามให้กับทุกๆคนทุกท่านนะพี่น้องเนาะก็เรียกได้ว่าเห็นไหมดอกสีเหลืองก็จะบอกเป็นพุ่มเป็นพวงแบบนี้พี่น้องสวยงามจริงๆเนาะยังไงก็อยากจะให้ชาวพวกเราเนี่ยเก็บรักษา ธรรมชาติไว้นะพี่น้องเนาะยิ่งตอนนี้ที่เมืองไทยนี่มีข่าวไฟไหม้ป่าทุกที่เลยรักษาต้นไม้ไปเยอะเลยพี่น้องเด้อ
พี่น้องอันนี้ดอกหยังก็บ่รู้แต่รู้สึกว่ากลิ่นนี่หอมมากเลยพี่น้องจ๋า ทั้งต้นนี่มีแต่ดอกนะพี่น้องนะเห็นไหม เขาเป็นยอดออกมาแบบนี้นะ เห็นไหมพี่น้องแล้วก็จะเป็นดอกเป็นอะไรก็ว่ากันไปพี่น้องหอมหอม
เป็นจะได้พี่น้องหลังจากที่พาย่างมาเบิ่งแล้วหวังว่าคงจะถูกอกถูกใจสำหรับน้องๆนะพี่น้องเนาะไม่ว่าจะมองไปมุมไหนเดินไปมุมไหนนี่พี่น้องเห็นไหมตรงมุมไหนของเมืองเขาจะมีดอกขึ้นแบบนี้พี่น้องจ๋าถ้าไปซื้อมาปลูกมันก็แพงนะพี่น้องเนาะกระปุกหนึ่งก็ 2-3 เหรียญประมาณ100 กว่าบาทอันนี้พี่น้องดอกสีม่วงนี้เป็นดอกที่บานเฉพาะในหน้าหนาวในเขาอยู่ได้ในอะไรนะ หิมะพี่น้องจ๋าแล้วก็จะพามาดูดอกดารารัตน์ซึ่งเป็นดอกประจำของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะพี่น้องเนาะซึ่งเป็นดอกไม้โปรดของท่านนะพี่น้องเนาะพ่อหลวงเนาะก็เรียกได้ว่าก็มีและมีคนหลายคนถามมาว่าดอกนี้ชื่อดอกอะไรพี่น้องดอกสีม่วงนี้ชื่อว่าดอกบลูแมจิกด้วยพี่น้องเด้อเอามาฝากกันพี่น้องในบรรยากาศสวยๆงามๆแบบนี้พี่น้องจ๋าแล้วก็พามาดูดอกดารารัตน์เสร็จแล้วหรือว่าดอกดัฟฟิเดลนะพี่น้องเนาะดอกนี้ก็จะพามาดู นกพี่น้องจ๋านกอะไรไปดูกันจ้าพี่น้อง
พี่น้องดูสิใครเอ่ยกุ๊กไก่กุ๊กไก่กุ๊กกุ๊ก เย้ อุ้ยดูสิเขา ลอยเขาจะบินอ่ะพี่น้อง
ไปจะได้พี่น้องดอกไม้นี่พามาเบิ่งคลิปสั้นๆพี่น้องเด้อพามาเบิ่งดอกไม้ของแรกของปีพี่น้องจ๋าว่าจะสวยหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้คอยเป็นกำลังใจพามาเบิ่งพนักงานมาเบิ่งพี่น้องจ๋าเด้อยังไงก็ขอบคุณหลายๆที่บอกต่อเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีจ้าบ๊ายบาย